ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำหมัดซุปนะครับ นี่ครับหมัดซุปนะครับ นี่นะครับ แบบสอนแบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผม ไม่ต้องเห็นไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ auto click นะครับ ไม่เชื่อใช่ไหมครับทำให้ดู นี่ครับ auto click นะครับ เอาไว้ฟาร์มหมัดนะครับ โอเค ผมก็จะไปทีละอันเลยนะครับ ก็แบบ ขั้นแรกนะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หมัด ไม่ต้องพิมพ์หรอก โอเคนะครับ อันที่แรกนะครับ อันแรกนะครับก็คือหมัดมังกรนั่นเองนะครับ หมัดมังกรซื้อที่ไหนใช่ไหมครับ นี่คาเฟ่ใช่ไหมครับ นี่คือคาเฟ่ใช่ไหมครับ นี่คาเฟ่เนาะ ไม่รู้นะ นี่มันคาเฟ่ใช่ไหมครับ ให้เรากระโดดขึ้นมานะครับ ปกติหน้าคาเฟ่อยู่ทางนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการนะครับ หันไปที่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็ตรงไปเลยครับผม ตรงมานะครับ ที่ประตูอันที่สองนี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็เรามาซื้อตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย fragment หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย เงินม่วงนะครับ มานะครับ พอซื้อนะครับ พอเราซื้อเออหมัดมังกรมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรานะครับมาฟาร์มนะครับ ฟาร์มแบบนี้นะครับ ให้เรามาฟาร์มนะครับ จนกว่าจะถึง mastery สามร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนหมัดได้เลยครับ พอถึง mastery สามร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราไปเปลี่ยนหมัดเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงตรงเกาะแมกมานะครับ ต้องไปเกาะแมกมานะครับผม เกาะร้อนเกาะเย็น โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงเกาะร้อนเกาะเย็นแล้วนะครับ บอสเกิดไหมนะ เช็คก่อน ไม่เกิด ไม่เกิด แล้วก็เรามาตรงหมู่บ้านเยอะๆนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อหมัดสายฟ้านะครับ ให้เราซื้อไปเลยนะครับ ภายในราคา ห้าแสนบาทนะครับ อยู่ที่โลกหนึ่ง หรือว่ามาซื้อตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าใครยังไม่ซื้อสักอย่างนะครับ แล้วก็ให้เรา ต่อไปนะครับ ก็คือฟิกแมนคาราเต้นะครับ หมัดมนุษย์เงือกใช้ เงินอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ผมลืมบอกนะครับ หมัดมังกร สามร้อย mastery นะครับ หมัดสายฟ้า สามร้อย mastery หมัดมนุษย์เงือก สามร้อย mastery ขาดำ สามร้อย mastery นะครับผม พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมเงินไว้ สามล้านนะครับ ที่จริงเงินผมมีประมาณ หกเจ็ดล้าน แปดล้านแล้วมั้ง แปดเก้าล้านนี่แหละ เพราะผมไปซื้อของหมดนะครับ ก็เข้าใจแล้วนะครับ ก็ให้เรามีเงินแล้วใช่ไหมสามล้านนะครับ แล้วก็ให้เราที่ก่อนเลยนะครับ ตรงเกาะข้างหน้านะ เกาะตรงนั้นน่ะเกาะน้ำแข็งนั่นนะครับเกาะนี้เลยนะครับ เกาะนี้นะครับเกาะน้ำแข็งนี่นะครับ ไปกันเลยครับมุงโอเคนะครับ พอเรามาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการแป๊บนึงนะครับ ก็ให้เราทำการเดินมาที่อีกทางหนึ่งนะครับ อีกฟากหนึ่งนะครับ ให้เราเดินมาที่ฟากนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็โดดลงไปเลยนะครับ โอ้ยครับจะมีห้องตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเดินเข้ามาเลย นี่นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บ ผมขอเก็บกล่องแป๊บนึงงกนะครับ งกกล่องนะโทษที แล้วเราเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา จะเจอไอ้ตัวนี้นะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่า จะให้ซื้อสามล้านนะครับ คุณจะซื้อหรือไม่ก็กดซื้อไปเลยนะครับ ส่วนท่านะครับก็ต้องรีวิวหรือเปล่า รีวิวก็ได้เพราะว่า บางคนบางช่องเขาก็ทำแล้วนะครับ ท่าแรกนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใช้เดินทางก็ได้ใช้แต่ศัตรูก็แรงนะครับ เอาไว้ พี วี พี ที่ดีนะครับ ท่าที่สองนะครับกดค้างได้นะครับ ถ้าปล่อยจะเป็นนี่ครับแบบนี้นะครับ ท่าที่สามเป็นพุ่งชนนะครับ นี่ครับ แบบนี้เอ้ยก่อน แต่ว่าผมจะลองมาใช้กับศัตรูให้ดูนะครับ